ยูโรสี่ cab S นะ สามจุดศูนย์ สีขาวลำสุดท้ายของอึ้งวันไตเลยนะ FC นะลำนี้จะลงไปอยู่ที่ชุมพรนะครับ ไปอยู่กับเจ้าของลงทุเรียนนะเฮียหมิงนะครับลำนี้นะ เจ้าของลงทุเรียนอยู่ชุมพรนะ FC FC จากชุมพรเลยนะ ซื้อสดนะ FC เฉพาะชุดของแต่งเนี่ยสองแสนกว่านะ FC ลำนี้นะ ชุดไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็นของแท้เบิกศูนย์หมดนะนะ FC นะนี่ ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกลำนี้พิเศษหน่อยนะครับ เจ้าของสั่งเป็น แอล อี ดี เป็นเกรดตัว Highlander นะอ่าเป็นเกรดของ Highlander นะครับ ในตัว แอล อี ดี มันก็จะมีโคมอยู่ข้างในนะ FC นะเนี่ยมันจะมีโคมอยู่ข้างในคือเวลาเราเปิดแล้วไฟไม่แตกนะ FC มันจะออกมาเป็นลำสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นของแท้โรงงานนะครับ ชุดล้อเนี่ยชุดล้อหน้าเป็น เอส เอส อาร์ งานไทยนะ FC นะ ออกสีเทากันตัดกับตัวรถขาวนะครับ FC ลำนี้นะเนี่ยสีเทากัน หก รูตรงรุ่น ไม่ได้ใส่แรปเตอร์ ไม่ได้แปลงดุมนะ หก รูตรงรุ่นเลย จานเบรกก็เป็นจาน หก รูโดยตรงเลยนะ จานเบรกปั๊ม Brembo ของแท้นะครับ จาน สามหกศูนย์นะ FC กินเต็มจานนะครับเนี่ยพอดีเป๊ะเลยเนี่ยขอบ สิบแปด นะ FC นะอ่าปั๊มก็ Brembo แท้ผ้า Brembo แท้แท้ทั้งชุดอะนะ FC นะครับชุดเนี้ย เป็น หก pot นะลำนี้นะครับเนี่ยหก pot นะ FC นะเนี่ยปั๊มเบรกหก pot หน้า สี่ หน้า สี่ หลัง สี่ นะยางก็เป็น ดี วัน Lenso สเปคยางก็เป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด แปดจุดห้า นะมาตรฐานนะครับเนี่ยวิ่งสบายนวลนะนุ่มเนี่ยล้อหน้านะครับก้อนกันแบะตั้งศูนย์ทุกอย่างเรียบร้อยนะ FC โช้คเป็นแกน ยี่สิบ มิลนะเป็น all step นะครับที่ลุงใช้สำหรับรถพวกนี้โดยตรงเลยนะ ปรับขึ้นลงได้ สี่ ระดับ จ่ายทีเดียวแล้วจบนะ ขึ้นลงได้ สี่ ระดับตามใจนะ FC นะ ฟิล์มเป็นไฮคูเซรามิกนะลำนี้เป็นหน้า สี่ ข้าง หก เป็นฟิล์มดำจะฟิล์มสีอะไรลุงให้เป็นเกรดไฮคูเซรามิกเป็นฟิล์มเซรามิกทั้งลำนะ FC ในชุดภายในก็หุ้มหนังใหม่นะ FC นะ หุ้มใหม่ทั้งลำถ้าโดยสเปคเดิมนะลำนี้จะเป็นเบาะผ้านะภายนมภายในมือที่เท้าแขนทุกอย่างเนี่ยแผงประตูนะครับเป็นเบาะผ้าลำนี้เป็นหุ้มหนังนะไม่ได้สวมนะหุ้มทั้งชุดแผงประตูประตูขึ้นใหม่หมดนะเป็นด้ายคู่สีแดงนะ FC นะ นะครับเป็นด้ายคู่สีแดงเพื่อความแข็งแรงของตะเข็บนะ FC นะครับเย็บด้ายคู่นะ เย็บด้ายคู่แผงประตูเป็นด้ายคู่แคบเขิบเป็นด้ายคู่ นะครับทำหมดเลยนะครับพิงแคบหลังเนี่ยก็เป็นด้ายคู่เย็บใหม่หมดนะ FC เย็บใหม่หมดเลย นะครับแล้วก็ในชุดพรมข้างล่างเนี่ยนะกันน้ำกันฝุ่นนะปูเต็มนะครับเนี่ยเป็น ห้า ดี นะก็เล่นลายด้วยด้ายแดงเหมือนกันนะเพื่อไม่ให้มันโดดให้มันเข้าชุดเลย FC นะครับเนี่ย เขาเรียกว่าผมเต็มชุด ห้า ดี FC เนี่ย เต็มชุดเลยแผงประตูก็ขึ้นใหม่นะเป็นหนังนะครับเนี่ยที่เท้าแขนเย็บได้แดงคู่นะ เอฟ ซี นะครับมือจมมือจับก็เป็นของแท้เบิกศูนย์หมดนะถ้าปกติของเดิมก็จะเป็นสีดำพลาสติกอันนี้เป็นโครเมียมทั้งชุดนะครับซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังด้วยนะข้างหลังก็เป็นของแท้หมดมือจับนะ เอฟ ซี เนี่ยโครเมียมแล้วคอกเนี่ยเป็นของช่างสอนนะ แน่นอนอยู่แล้วลุงทำของช่างสอนนะครับงานเนี่ยการันตีอยู่แล้วเนียนอยู่แล้วเบอร์สามศูนย์สี่แท้นะ เอฟ ซี นะนะครับ เมตรสามสิบนะถ้าอยู่ในตัวของรถแคปนะ เอฟ ซี มันจะพอดีเลยนะครับเป๊ะเลยนะแล้วลำเนี้ยนะ ชื่อเนี่ยชื่อติดคอกเนี่ยนะเจ็ดจุดนะ เอฟ ซี หน้านะครับ ในแถวกลางของคอกนะแล้วก็ท้ายด้วยนะเจ็ดจุดไม่ได้เพิ่มเงินนะพวกนี้ไม่ได้เพิ่มเงินเลยเพราะข้างหลังแคปด้วยนะครับไม่ต้องเพิ่มเงินนะจะเอาเป็นชื่อไหนบอกมาได้เลย ซี เอส การันตีช่างสอนนะครับคอกซิ่งพวกนี้สอดไส้หมดนะ เอฟ ซี เพื่อความแข็งแรงนะครับเนี่ยในสเปคของ คอกสามศูนย์สี่นะ เอฟ ซี นะครับเนี่ยแล้วลำนี้ไม่ได้จัดเสาตรงนี้คือเจ้าของต้องการเปิดแคปได้นะครับเนี่ยเสาค้ำจะมาอยู่ตรงนี้เป็นเสาค้ำคู่นะ เอฟ ซี นะครับ เนี่ยเป็นเสาค้ำคู่นะอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าถอดถอดไม่ได้นะถอดได้ใช้น็อตยึดนะองศามันจะพอดีเป๊ะนะครับเนี่ยเป็นงานฝีมือเลยนะ เอฟ ซี ถอดได้นะเนี่ยไม่ได้เชื่อมนะไม่ได้ติดนะครับในตัวกระบองเนี่ยนะครับกระบองข้างนี้ก็พอดีไม่ใหญ่และไม่เล็กเกินไปนะ เอฟ ซี แล้วลำนี้เส้นเล็กเนี่ยคือเจ้าของต้องการให้เป็นเส้นตรงจัดเลยนะไม่ได้เว้ากลางนะครับไม่ต้องเล่นลวดลายอะไรนะอ่าขาของคอกนี่ก็เป็นสแตนเลสนะ เอฟ ซี ทั้งชุดนะ ทั้งชุดเลยน็อตเน็ตยึดทุกอย่างเนี่ยสแตนเลสหมดเลยนะแล้วก็ในชุดช่วงล่างข้างหลังเนี่ยนะ เป็นแหนบยี่สิบมิลสามมิตรสองแผ่นนะ เอฟ ซี นะครับถ้าตัวในแคปเนี่ยถ้าตัวในแคปเนี่ยลงแหนบเป็นยี่สิบมิลสามมิตรเนี่ยความกว้างหกเซนเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะมันจะดูสวย เอฟ ซี เนี่ย สองตันห้าสบายนะ ลำนี้จบนะครับสไลด์หูแหนบทุกอย่างเก็บหมดแล้วแล้วหลังสี่ หน้าสี่หลังสี่นะข้างหลังก็เป็นแม็กบรรทุกนะของ Giant Lenso นะครับเนี่ย มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเนี่ยรับแรงกดได้ข้างละ หนึ่งจุดแปดห้า ตันนะเกือบสองตันละต่อข้างนะครับความแข็งแรงงั้นไม่ต้องห่วงนะขอบสิบห้าเพลาเดิม เอฟ ซี ยางก็เป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ที่ใช้กันนะครับใช้สำหรับบรรทุกนะเชื่อถือได้ เอฟ ซี ของพวกนี้เชื่อถือได้นะครับเนี่ย ไฟท้ายทุกอย่างเปลี่ยนเปลี่ยนแท้หมดนะครับไฟท้ายนี่ก็เป็น สาม เจ นะ ในตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ แท้นะครับของแท้ดูง่าย เอฟ ซี นะครับเนี่ย ของแท้จะดูง่ายงานจะเนียนตัวพลาสติกเนี่ยใสปิ๊กเลยเพราะมันเป็นของแท้นะอ่าแล้วในในตัวของ กระบะหลังนะ เอฟ ซี นะครับเนี่ยงานเนียนฉากเฉิกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นฉากใน เอฟ ซี นะครับ ชื่อก็เจ็ดจุดนะครับ พี่หมิงหนึ่งหกแปดเจ้าของลงนะเขาสั่งมานะครับเนี่ย ย้อยหลังก็เป็นสี่ต้นขึ้นชื่อให้หมดนะเนี่ยขึ้นชื่อให้หมดเลยสี่ต้นเป็นสแตนเลสล้วนแล้วก็ข้างบนเนี่ยในเส้นข้างบนก็จะมีปีกนิดหน่อยเหมือนสปอยเลอร์นะพร้อมกับรังผึ้งดูสวยงามเลยนะ เอฟ ซี นะครับเนี่ยในส่วนตรงนี้ก็ จับนี่เล่นเว้ากลางหน่อยจับหลังนะ ตะขอเนี่ยนะครับ ในส่วนของตะขอนี่ก็สแตนเลสหมดเลยเนี่ยทั้งเส้นนะจับกลางก็เว้ากลางหน่อย เอฟ ซี
อันนี้ฝาเปิด
ครับแล้วก็ฝาเปิดท้ายนี่ก็ ของแท้นะ เอฟ ซี เพราะว่า ในตัวแคปจะมีตัวกล้องหลังนะอ่านี่ชุดแท้หมดเลยเปลี่ยนนะเพราะปกติก็เป็นดำพลาสติกแล้วก็ของเก่านี่คืนหมด คืนทั้งชุดเลยชุดไฟเดิมนะ เอฟ ซี หน้าหลังแล้วก็ชุดจานเบรกปั๊มเบรกแล้วก็โช้คเดิมสี่ต้นคืนหมดเลยนะ เอฟ ซี นะครับลุงใส่กล่องคืนให้หมดนะ เอฟ ซี นะครับอ่าแล้วก็ชุดช่วงล่างด้านหลังดูสวยงามนะ เอฟ ซี เห็นไหมไม่ได้เตี้ยนะเพราะลำนี้ต้องเข้าสวนนะฮะ เอฟ ซี ข้างละสองแผ่นสามมิลยี่สิบมิล นะครับโช้คหลักเป็นแกนยี่สิบใช้สำหรับบรรทุกเป็นโช้คออกแบบนะเจ้าของร้านออกแบบมาตะป้อนะเป็นออสเต็ปนะครับ เป็นยี่ห้อออสเต็ปแกนยี่สิบมิล ใครสนใจนะ โทรสายตรงหาลุงได้เลยจัดชุดเต็มๆอย่างเงี้ยนะครับชุดเนี้ยของแต่งอยู่ สองแสน กว่าบาทนะ เอฟ ซี นะครับ ชุดเต็มของแท้ทั้งนั้นนะแล้วก็ในชุดของไฟหน้าเนี่ยตัวปรับไฟต้องมีนะ เอฟ ซี นะ เนี่ย ไม่ต้องเพิ่มเงินนะมันจะมาพร้อมทั้งชุดเลยถ้าซื้อกับลุงอะนะเนี่ย ปรับได้ห้าระดับนะครับเพราะว่าชุดไฟหน้าแท้มันต้องมีมอเตอร์แท้เหมือนกันนะ เอฟ ซี นะอ่านะครับ มันต้องปรับได้นะ สนใจโทรสายตรงหาลุงได้เลย นะครับ แล้วงานของลุงนะ เอฟ ซี การันตีอยู่แล้ว ถ้าไม่ตรงปกไม่ต้องจ่ายตังค์ลุง